คุณจตุพรพรหมพันธ์วิเคราะห์กรณีที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรขออนุญาตศาลบินไปต่างประเทศ ที่น่าสังเกตก็คือว่าไปยื่นขออนุญาตในวันเสาร์มีนัยยะอะไรทางการเมือง และเกิดอะไรขึ้นกับนายใหญ่และพรรคเพื่อไทยหรือไม่
คุณจตุพรค่ะ สิงหาร้อน นี่มันหน้าฝนชัดๆ มีอะไรที่ต้องร้อนคะเอาประเด็นไหนก่อนเยอะเหลือเกิน
คือ เหมือนน้ำต้มอ่ะมันร้อนฝนมีน้ำ
ค่ะ
เอาประเด็นแรกก่อน
ค่ะ
กรณี ที่อดีตนายกทักษิณยื่นขออนุญาตศาลไปต่างประเทศ
ไปดูไบ
คือที่น่าสังเกตก็คือว่า ไปยื่นขออนุญาตในวันเสาร์
อืม
ที่
27ค่ะ
27 นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราขึ้นโรงขึ้นศาลกันมายาวนานพี่เขาเป็นทนายความ นะครับว่านโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านหนึ่งที่ให้ประกันตัวได้ ในวันเสาร์
วันหยุดค่ะ
ในวันหยุดเนี่ย ซึ่งจะมีการเน้นเรื่องการประกันตัวเป็นหลัก
อืม
แต่เราจะไม่เคยได้ยิน ว่าใครจะขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศในกรณีที่ศาลได้ให้เงื่อนไข ในการประกันตัว
ค่ะ
ว่าห้ามออกนอกราชอาณาจักร ยกเว้นศาลจะอนุญาต
อืม
ในคดี112นั้นเนี่ยนะครับศาลได้ระบุ ว่าให้เอาพาสปอร์ตส่งศาล
ค่ะ
ให้ศาลยึดกันเอาไว้ ปัญหาเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นที่เรามีการ วิพากษ์วิจารณ์กันว่า อดีตนายกทักษิณนั้นมีพาสปอร์ตอยู่หลายชาติ
ค่ะ
ยกเว้นชาติไทยนะ
อืม
และก็มีการกล่าวอ้างกันว่าณขณะนั้น ยังไม่สามารถที่จะไปทำพาสปอร์ตได้เพราะว่าถูกควบคุมตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับในโรงพยาบาลตำรวจ การยื่นไปขออนุญาตเนี่ยเพื่อจะไปการรักษาเจ็บไข้ได้ป่วย และการนัดหมายบุคคลสำคัญ
ค่ะ
มันไม่สมเหตุสมผลตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าเหตุอะไร จึงไปยื่นขออนุญาตในวันเสาร์
อืม
นะครับ
เหมือนเร่งรีบอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหมือนกับว่ามีความมั่นใจอะไรบางอย่าง
อืม
พี่เขาคงจะนึกภาพได้ว่าวันนี้แหละวันนี้แหละมีใคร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 นะครับ
อ๋อ
ซึ่ง ไม่ได้เป็นไปตาม
อืม
ที่คิด
วิธีคิด ปัญหาว่าไอ้ที่คิดมาจากอะไร
อืม
อืม
ใครไปบอกให้คิดแบบนี้เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยโดยวิญญูชนเนี่ย ไม่มีใครขออนุญาตวันเสาร์หรอก
ใช่
อืม
นะครับวันศุกร์ก็มีที่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่ไปยื่นขออนุญาต
คือบางเรื่องเนี่ยต้องดูผู้พิพากษาเวรเอางี้ดีกว่าเออ
พี่ขอพูดดีกว่าผมคดีเยอะ
<laughs>
เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะนะคะ
ก็ บางเรื่องเนี่ยเอาคนที่เขามีฤทธิ์มีเดชเนี่ยเอากันตรงไปตรงมาเขาก็จะพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาจะใช้เรื่องนี้ป่ะนี่เราไม่รู้แต่ว่าเขาพูดให้เป็นข้อมูลเออ
ค่ะอ่า อ่า
ทีนี้ก็ ลองนึกช้าๆว่า ใครไปบอกให้ยื่นวันเสาร์
อืม
อืม
และเนี่ยนะครับ เป้าหมายเนี่ย ต้องการไปรักษาตัวจริงหรือไม่
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าแพทย์ของประเทศไทยเนี่ย ไม่สามารถรักษาอาการที่ว่า 3-4 โรคนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ท่านจะมีชีวิตอยู่ถึงเกือบปี
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นที่รับรู้อย่างที่พี่นกเขาอธิบายเรื่องวงการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
เราลงไปโรงพยาบาลใหญ่ๆเอกชนนะครับชื่อดังๆไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอก
อืม
เจอแต่แขกอาหรับทั้งนั้น
อืมตะวันออกกลางมา
ใช่
นะครับจากคนตะวันออกกลางที่เขาเดินทางมารักษาในประเทศไทยโดยเฉพาะไอ้โรคนี้พื้นฐานมาก
เยอะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลองเรียงภาพลำดับช้าๆว่า ตอนกลับมาประเทศไทยวันที่ 22 สิงหาคมปี 66 เนี่ยสภาพแข็งแรง
ค่ะเดินได้ปกติทักทายอ่า
เดินได้ปกติทักทายโบกมือ จนกระทั่ง ในยามวิกาล
อืม
ป่วยฉับพลันขึ้นมา พร้อมกับโรคสารพัดนะครับที่จะบรรยายได้ อันเป็นเหตุให้ไปโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
และก็มีวิกฤตยาวนานถึง 6 เดือนโดยการป่วย
ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลยังใส่เฝือกคอ นะครับยังใส่ที่รัดเอวสารพัด แต่ในระยะเวลาเพียงพริบตา
ค่ะ
นะครับเวลาที่ไม่นาน ไม่ว่าจากการร้องเพลง
อืม
กินไวน์
อืม
ตีกอล์ฟเดินทางนะครับไม่ว่าเชียงใหม่ภูเก็ตโคราช
ซึ่งโลกเหล่านี้ทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
สุรินทร์ คือหมายความว่า
หมอนรองกระดูกนี่เดินทางบ่อยนี่กระทบ
อืม
ไอ้ที่น่าสังเกตก็คือว่า หมอในประเทศไทยเนี่ย ใช้ระยะเวลารักษา
อืม
นะครับ6 เดือนนี่ยังวิกฤตแต่ทันทีที่ออกจากโรงพยาบาลไม่กี่วัน
ค่ะ
อืม
หายอย่างอัศจรรย์ที่ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นคนไข้โรงพยาบาลตำรวจท่านจงนึกได้รีบออกมาจากโรงพยาบาล
อืม
และท่านจะหายแต่เอาละ คนก็ไม่สบายใจนะ
อืม
เพราะเหตุที่พักโทษเพราะเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กินข้าวเองก็ไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียงมานั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้ควบคุมระบบขับถ่ายหนักเบาก็ไม่ได้ แต่ว่า สภาพเป็นคนอย่างนั้นนะไปตีกอล์ฟ
อืม
นะครับร้องเพลงยังลูกคอย
นี่หมอนรองกระดูกกับหัวไหล่นี่ขัดกันแล้วนะตีกอล์ฟเนี่ยขัดกันแล้ว
คือสภาพเงื่อนไขได้รับการพักโทษ ลุกขึ้นจากเตียงไปเก้าอี้ยังไม่ได้เลย
เออใช่
ควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้นี่นะครับออกนอกพื้นที่ได้ไง
อืม
นะครับ กินข้าวเองก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้
อืม
แต่ดูสภาพที่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เอาละนะครับคนก็มีความรู้สึกยังไงก็ว่าไป ขึ้นเวทีปราศัยก็ได้
อืม
แม้ว่าจะเป็นงานบวชก็ตามหรือว่าพูดในงานก็ตาม
ค่ะ
ไม่มีวี่แววของคนได้เจ็บไข้ได้ป่วย แต่บทว่าจะไปป่วยอีกแล้วอ่ะ จะไปป่วยอีกแล้วแล้วหมอไทยมันไม่มีปัญญา ต้องไปรักษาที่ดูไบ
อืม
เห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องนี้อย่างไรก็ตามอ่ะ ฟังไม่ได้
ค่ะ
ต่อมาเรื่องการนัดหมายบุคคลสำคัญเนี่ย
ค่ะหลายคนด้วย
โทรศัพท์
อืม
และไอ้บอกไอ้พวกที่นัด ว่าให้มาพบที่ประเทศไทยที่
อืม
อยู่ในระหว่างการพักโทษ และศาลก็ห้ามออกนอกราชอาณาจักร
อืม
นะครับก็สามารถนัดได้โทรคุยได้หรือว่ามาเจอในประเทศไทยทุกคนพอที่จะเข้าใจได้ ยกเว้นว่าไปเจอคนที่เข้าประเทศไทยยังไม่ได้
อ
แต่ว่าไม่ประสงค์ที่จะใช้โทรศัพท์แต่ว่านั่นเป็นเหตุผลรองทั้งสิ้น
ืม ค่ะ
เหตุผลใหญ่ก็คือว่า จากปรากฏการณ์ในเดือนสิงหาเนี่ย วันที่7คงจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ อย่างไรก็ โดนยุบเพราะว่าถ้าจะสู้ได้ก็คือต้องไปสู้ตอนเรื่องคดีล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
พอแพ้คดีล้มล้างการปกครองแล้วเนี่ยก็คือหมายถึงว่าชี้ผิดแล้ว ไอ้ที่ร้องเข้าไปใหม่ของกกตเนี่ยว่าผิดแล้วนี่คือโทษ เพราะฉะนั้นจะไปสู้อย่างไรก็ตามแทบจะปิดประตูโดยทางปฏิบัติอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่ไม่ไปตามจุดนัดพบ จะมีจำนวนเท่าไหร่นี่เป็นจุดที่น่าสนใจ
อ่า
ต่อมาคือเนี่ยนะครับว่าผลถัดจากนั้น
ค่ะ
44 สสที่เข้าชื่อเนี่ย นะครับจะมีความเร็วอย่างไร
อืม
นะครับซึ่งเป็นคนพรรคก้าวไกลจะต้องคิดอ่าน แต่ความน่าสนใจก็คือในวันที่ 14เพราะการขออนุญาตไปต่างประเทศ1
ค่ะ
ถึง 16นะครับเลยเวลาไป2 วันนะ
อืม
ถามว่าเนี่ยนะครับในทางการเมืองเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับในการสร้างความน่าเชื่อ กับสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้
ผมบอกซิกห้าว่า
ค่ะ
ถึงวันที่16เนี่ยคุณไม่กลับเนี่ย คุณจะอยู่ต่อเลยนะ คุณสามารถที่จะยื่นคำร้อง ผ่านทนายความผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาได้
ขอขยายเวลาเหรอคะ
และขอขยายระยะเวลาและก็
อ๋อ
อ้างเหตุแล้วก็กำหนดวันกลับใหม่ได้ด้วย
อ
ทีนี้เนี่ยนะครับ
ืม
มันมีประเด็นหลักอยู่ว่า เจ้าตัวเนี่ยเคยขออนุญาตเพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน
อืมนี่ก็โอ
ในคดีที่รัชดา
ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนั้นใช้เวลาแข่งขันถึง17 ปี นะครับหมายความนักกีฬาแก่เฒ่า หัวงอกหัวขาวเต็มกันหมดคือมันต้องเป็นเหตุเหมือนกันว่าเคยขออนุญาตออกนอกประเทศ แล้วเนี่ยนะครับ ใช้เวลาถึง17 ปีกว่าจะกลับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อมันก็ไม่มีแต่ถามว่าเนี่ยนะครับ ทำไมไม่รอ นะครับให้พ้นโทษในคดีที่อยู่ระหว่างการพักโทษเสียก่อน นะครับถ้ามีพระ ราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป ก็ใบบริสุทธิ์โดยปริยาย
ก็จะได้ก่อนวันที่22สิงหา
จะได้ก่อนวันที่22สิงหา แต่ว่านับตั้งแต่การไปยื่นในวันเสาร์มันเป็นที่น่าสังเกตและพึงจะวิเคราะห์ได้ว่า ต้องการจะแสดงฤทธิเดชบางอย่างหรือไม่
อืม
ในการสร้างความเชื่อมั่น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการสร้างอุปทานหมู่ทางการเมืองเนี่ย ไฟเขียวไฟเขียว
อืม
เห็นไหมนี่ขนาดพักโทษนั้นมีโทษอยู่นะ ยังไปดูไบได้เลย16วัน
อืม
นะครับ ประเทศนี้เห็นไหมว่าใครเป็นใคร
อืม
นะครับนี่มองเป็นอื่นไม่ได้เลย
เขียวทุกแยก
เขียวเขียวทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับเมื่อไฟเขียวมันถูกทุบตอนที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดี112เนี่ยและศาลประทับรับฟ้องเนี่ยมันก็ต้องมีไฟเขียวใหม่
ค่ะ อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับปกติอย่างที่เราวิเคราะห์ปกติว่า ถ้ามั่นใจเนี่ยนะครับชัวร์มากเนี่ยเขาไม่มีวันจะไปที่เขาใหญ่ไปหาหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
พร้อมกับเครื่องเคียงเต็มรูปแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่เพราะความไม่แน่ใจ แต่ความไม่แน่ใจกับสิ่งที่ต้องการแสดงสำแดงในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั่นคือไฟเขียวเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเหตุผลทั้งสองข้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าไปรักษาโรคหรือการนัดหมายกับใครเนี่ยมันฟังไม่ได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ยังไม่พ้นโทษ
ค่ะ
นะครับไปยื่นในวันเสาร์ เหมือนกรณีที่รัชดา วันที่31ธันวาจำได้ไหมอันนี้กรณีนี้ไม่ต่างกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับลองทบทวนช้าๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความเชื่อนี้เนี่ยแสดงว่ามีความมั่นใจ
อืม
ของนึกบอกไว้ว่าใครไปสร้างความมั่นใจให้ได้ขนาดนี้
อืม
มิฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครคิดได้หรอกว่าจะต้องไปยื่นวันเสาร์
อืมไปยื่นวันเสาร์ ค่ะ
นะครับผิดหลักโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่า มั่นใจอะไร
อืม
แต่ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยพอผลลัพธ์มันตรงกันข้ามเนี่ย นะครับไม่ได้รับการอนุญาต นอกจากไม่มีไฟเขียวแล้วเนี่ย มันเหลือแต่ไฟดำมืดสนิทนะ
อืม
อืม
แต่การยื่นก็ยื่นแบบเงียบนะคะคุณจตุพรอันนี้มันเป็นข้อสังเกตอะไรได้ไหมคะ
ก็เงียบก็ไปวันเสาร์ก็ต้องการจะเงียบอยู่แล้ว
คือวันเสาร์มันเงียบอยู่แล้วแต่ถ้า
อืม
ไม่มีใคร
วันธรรมดาเนี่ยสมมติว่าถ้าไป26ใช่ไหมวันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะ
ข่าวอาจจะรู้วันนั้นเลยก็ได้อืม
อื มอันนี้มารู้อีกทีวันที่30 ค่ะ
ใช่
แล้วเนี่ยนะครับโดยทางปฏิบัติเนี่ยเราเคยขออนุญาตไปต่างประเทศกรณีศาลห้ามเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปแสดงตัวทั้งตอนไปและตอนกลับ
ใช่ใช่
อ่า
นะครับแล้วก็ต้องไปพิสูจน์ทราบว่าไปจริงแล้วก็ไปตามที่ได้ขออนุญาตไปหรือไม่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปแสดงตัว
อ่า
ซึ่งวันนั้นเนี่ยนะครับถามว่าไปแสดงตัวที่ชั้นหนึ่งหรือชั้นอื่นใด นะครับเพราะนี่นะครับการขออนุญาตไม่แสดงตัวไม่ได้
ค่ะ
ต้องไปแสดงตัวด้วยเจ้าตัวเอง
ใช่ ต้องไปแสดง
ในวันที่ขอ
ใช่ในวัน
ในวันที่ขอ
ไม่ใช่วันที่เดินทาง
ที่ขอต้องไป
ถูกต้อง
ค่ะ
วันที่กลับอีกตอนหนึ่ง
อ่า
วันที่ขอและวันที่กลับ
อ่า
นะครับศาลอนุญาตหรือไม่ปรากฏว่ามีการไต่อย่างรวดเร็วเหมือนกันก็วันที่
ใช่ใช่
30แล้วก็วันที่31ก็สั่งไม่อนุญาต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คิดเป็นอื่นไม่ได้ คือต้องการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อืม
อืม
เพราะเนี่ยนะครับในทางการเมืองก็รู้ว่า นะครับดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกับอดีตนายก
อืม
ถามว่าคุณเศรษฐาจำเป็นจะต้องพูดไหมว่าโทรศัพท์ไปอวยพรวันเกิดก็ยังไม่รับสาย <laughs> ได้ส่งดอกไม้ไปแล้วมันเหงามาก
อืม
เหมือนตัดพ้อต่อว่าผ่านสื่อ
ค่ะ
อืม
ว่าโทรศัพท์ไปก็ไม่รับสายแต่ว่าเดี๋ยวจะโทรใหม่ตื้อ
อืม
อืม
เท่านั้นที่จะครองโลกนะครับผมนี่อยู่ในอาการตอนสมัครสุนทรเวชอ่ะ
อืม
ตอนสมัครเนี่ยแทนที่ว่าจะบอกกับสมัครตรงๆหลังจากเจอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง ว่า ไม่ให้ไปต่อนะ
อืม
แต่บอกว่าให้ไปต่อเนี่ย แต่พอวันจะโหวตเนี่ยก็ให้คนตัวเองไปดักที่หน้าประตูห้องสภาว่าอย่าเข้า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ก็เลยเข้าพรึบสุเทพเทือกสุบรรณก็เลยเสนออภิสิทธิ์แต่องค์ประชุมไม่ครบ
อืม
และสมัครสุนทรเวชเนี่ยนะครับแววตาเนี่ยรู้สึกเลยว่าถูกหักหลัง
อืม
ชนิดที่เจ็บปวดที่สุดก็คือหมายความว่าแบบเขานี่บอกคำเดียวก็จบแล้ว
อ่า
นะครับนี่ก็เป็นเหตุทำให้เกิดพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคือเรื่องนี้มันแรงมาก
อืมคุณจะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การจัดความสัมพันธ์เนี่ย นะครับอาการระยะห่างตอนสมัครสุนทรเวช
อ่า
นะครับแม้ว่าจะเป็นคนละบริบทเนี่ยแต่ว่าที่เหมือนกันคือสองคนต้องคดี
ใช่
นะครับสมัครก็ต้องคดีในศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อ่า
และก็เศรษฐาก็ต้องคดีในศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ถ้าเศรษฐาเนี่ยนะครับมีโอกาสจะเดินหน้าอยู่ยาว
อืม
ผมว่าใครก็ การรับโทรศัพท์เป็นเรื่องที่ง่ายหรือแม้กระทั่งการไปร่วมงานวันเกิดก็จะเป็นเรื่องตามปกติ
อืม
นี่เป็นการมองจากนะครับมองจากเห็นภาพเมื่อเทียบเคียงกับบางเหตุการณ์ที่เราเห็นอยู่
อ่า ค่ะ กรณีไม่รับโทรศัพท์มองเป็นประเด็นพยายามอธิบายว่าเอ้ยไม่มีนายกเบื้องหลังหรอกหรือคนที่มีอำนาจมากกว่านายกไอเศรษฐาหรอกไม่ได้อะคะ
คือเศรษฐาจำเป็นต้องพูดไหม
อืม
เอาก่อนเอาคนที่ทุกข์ก่อนคือใคร
อืมไม่ต้องพูดก็ได้
นะครับ ก็มันพูดทำไมอ่ะ
อืม
เอาผมโทรมาพี่นกเขานักข่าวยืนสัมภาษณ์เต็มโทรไปไม่รับสาย <laughs> มันเรื่องอะไรไหมเห็นไหมไอ้นี่ต้องการจิตวิทยาก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนการเมืองเนี่ยมันมองออกว่าเห็นร่องรอยมีปัญหา
อืม
และหลากหลายกิจกรรมเหมือนไปเขาใหญ่ก็ไม่มี
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งไปหลากหลายงานที่บรรดารัฐมนตรีอะไรเต็มพรึบ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าตัวนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้แม้กระทั่งเป็นแขกรับเชิญนะ
อืม
จะโดยอย่างไรก็ตามเถิดนะครับแต่ว่าเรามองว่า โอกาสรอดของเศรษฐาก็น่าจะรู้ว่ายากมาก
อืม
แต่ว่าก็บางแหล่งข่าว
ค่ะ
ก็พยายามสร้างว่ารอดอยู่นะ
อืม
อืม
เพราะว่า อาวุธชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายที่เศรษฐายังมีอยู่ในมือณขณะนี้ก่อนวันที่14คือเรื่องการยุบสภา
ใช่ใช่
ค่ะ
ถามว่าเนี่ยนะครับ การยุบสภาของเศรษฐาเนี่ย ทำได้ไหมบอกทำได้ แต่ว่าจะมีก้างขวางคออยู่
ใช่
เขาชื่อวิษณุเครืองาม
เขาก็ตั้งแท่นรอไว้แล้ว
เขาตั้งแท่นรอไว้
อืม
ในคำสั่งแต่งตั้งวิษณุเป็นที่ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
อืม
เรื่องกฎหมายทั้งปวงที่ต้องผ่านวิษณุ ปัญหาก็คือว่านะครับว่าเศรษฐาเขาจะกล้าใช้แสดงฤทธิ์อันนี้หรือไม่
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเขาก็ต้องรู้ดีกว่าเราว่า สถานการณ์ขณะนี้นี่นะครับเขาอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะความเป็นจริงนับตั้งแต่ต้น เขาเป็นคนที่น่าเห็นใจถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นใดนี่นะ
อืม
ค่ะ
เพราะตั้งแต่หน้าห้องยันในห้องเนี่ย แทบจะไม่มีคนของเขาเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่มีผู้แทนไม่มีนะครับคืออะไรทั้งหลายสมัครสุนทรเวชได้เลขาธิการนายก
อืม
นะครับธีรพลนพรมภา
นี่ไม่มีเลย
ไม่มีมีรองนายกคนยังมี3คน
ค่ะ
นะครับนับตัวเองด้วยแล้วก็มีสสจำนวนหนึ่ง นะครับ ที่เขายินดีจะเข้าไป
ค่ะ
สนับสนุนแต่เศรษฐาไม่มีใคร
มาโดนสำทับด้วยวิษณุอีก
อืม อืม
เออ
ทำไมคุณวิษณุเป็นก้างขวางประเด็นเรื่องการยุบสภาคะ
เพราะยุบสภาก็ชิบหายกันหมดเลย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ ถามว่าคำแนะนำของวิษณุแต่ละเรื่องมึนทั้งนั้น
อืม
เหมือนการเขียนเนี่ยนะครับสรุปคดี เขียนไปได้ยังไง ตาสีตาสีตาสายายมายายมีไปเก็บเห็ดในป่าเนี่ย
อืม
เออ
ยังติดคุกเลย
ค่ะ
นะครับเพราะการอ้างในลักษณะนี้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับไอ้ตาสียายมียายมาจะติดคุกได้ยังไง
อืม
การเกิดเป็นคนไทยจะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้
ไม่รู้กฎหมายค่ะ
แต่นี่คือนายกรัฐมนตรีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หลักใหญ่มันคือเกมมาตั้งแต่ต้น
อืม
มันคือเนี่ยนะครับเงื่อนไขข้อตกลงถ้าไม่ตกลงจริงมันจะกลับมาได้ยังไง นะครับลังเลกันมา20รอบและต้องวันพลเอกประยุทธ์ด้วย
ใช่
อืม
นะครับและสว152คนน่ะ
อืม
ลองบอกทีครับว่าไม่มีใครสั่งให้มาเลือกเศรษฐาในวันนั้น
อืม
แม้กระทั่งพรรคการเมืองต่างๆเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขข้อตกลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็เลยต้องใช้40 สวยื่นเข้าไป
อืม
นะครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นกลายเป็นชนะ ความจริงเนี่ยนะครับเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยเศรษฐาเนี่ยเขาลังเลมาตั้งแต่ครั้งแรกอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาถามตั้งครั้งแรกเอกสารของที่ถามกฤษฎีกาเลขาครม.เนี่ยถามครั้งแรกนะแต่ว่ามากล้าเอาครั้งที่สอง
เศรษฐาหนึ่ง ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จริงๆก็เศรษฐาก็น่าจะรู้ตัวว่าถูกวางยา คือมีแผนในการจัดการเศรษฐามาเป็นระยะระยะ
นะ
อื
ก็คือหมายความว่าเป็นภาษาจริงก็คือเจาะยาง
ม
ใช่
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นสภาพเศรษฐาณขณะนี้เนี่ย ผมว่าเขาอยู่ในบริบทที่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ